อ่ะสวัสดีครับอยู่กับช่องสจดัมซิ่งครับ นี่จะให้คลิปนี้จะให้ดูอาจารย์โขง อาจารย์โขงอัดฟางนะ อันนี้น่าจะเป็นเมสซี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อืม นามันแคบก็น่าจะค่อนข้างลำบากหน่อยแหละ จะเลี้ยวบ่อย ไอ้ต้องยกออกก่อนบ่ โอ้ มาคนเดียวครับลำบากเลย เอามอไซค์ไว้เด้อมอไซค์ โอ้ กำลังจะตกแล้วพี่น้อง ดูก้อนใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเราจะเดินตามให้ดูแบบนี้ ตุ๊บ อืม สวยนะ โอ้โห แน่นเปรี้ยเลย แจ๋วครับ จวดไปได้นะนามันแคบ โอ้ยจะตกแล้ว อันนี้อะไรแมสซี่ป่ะ
นี่ ลงที่
แมสซี่หนึ่งสองสี่ครับ
ไฟขาว ไฟขาวไฟเหลืองอันนี้ไฟขาว
ป้ายขาวมันของประเทศอะไร <laughs> ป้ายขาวนะ
มันจะมาก่อนไฟเหลืองไฟขาว
เออ
ไฟขาวไปจะมองไฟเหลืองก่อน
อันนี้ กี่ปีแล้วเครื่องนี้
มาดู เก่าแล้วตัวนี้มันผุมาแล้ว
เก่าแต่ยังแจ๋วนะ ป้ายขาว อันนี้เอามาเท่าไหร่นี่
นี่ข้างนอก ข้างนอกหนึ่งสองสี่ข้างในหนึ่งสองแปด
แต่งบ่อันนี้เครื่องแต่งบ่ อันนี้เอามาเท่าไหร่เนี่ย ตอนเอามาเอามาเท่าไหร่
ไอ้ ลองตีมันหมายหกหมื่น
หกหมื่นบ่โอ้โหโมดิฟาย แจ๋วเลย อันนี้อันนี้แหละเครื่องอัดฟางหมก <laughs> หมกไงหนึ่งสองสี่ไส้ในหนึ่งสองแปดครับ
แต่งมามันแต่ง
<laughs> แต่งอันนี้แต่ง อืมแมสซี่ป้ายขาวครับ โอ้ เดี๋ยวเขาจะดันให้ดูแล้วนะ โอ้เจแนนมาแล้วเจแนน เจแนนต้องมาช่วย เคลียร์กอง ฟางออกอ่ะ จะได้ทำงานง่ายขึ้น โอ้ อันนี้ไม่ต้องยกอันนี้บ่ เราจะตามให้ดูติดๆเลยนะ บอกว่าเครื่องลูกผสม เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันอัด มันสวยไหมอัดอัดคล่องไหม มีติดไหมผมว่าน่าจะไม่มีติดนะ เพราะว่าเจ้าของเขา เป็นช่างครับ เอา modify เอา โอ้ก้อนสวยๆเลย เขาบอกว่าซื้อมาหกหมื่นครับเครื่องนี้ น่าเล่นอยู่ถ้าเรารู้จักซ่อมอ่ะ ถ้าเราซ่อมเองไม่เป็นก็งานเข้าแหละครับ เสียครั้งหนึ่งนี่ปวดหัวเลยนะ ตรงนี้ก็เป็นหน้าของการอัดฟางแล้วครับ วันหนึ่งก็หลายร้อยก้อนแล้ว แล้วแต่ถ้าย้ายบ่อยก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ถ้าไปเจอนาใหญ่ๆไม่ค่อยได้ย้ายก็น่าจะห้าหกร้อยครับ ห้าหกร้อยก้อนต่อวันไม่น่าจะอยู่นะนี่สันนิษฐานเอา ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ห้าหกร้อยก้อนก้อนละสิบห้าบาทมันก็ถือว่า แจ๋วนะครับพี่น้อง นั่น ตกแล้ว เครื่องใหม่ๆมีอายนะระบบ ฟิตขนาดนี้ เครื่องแน่นอัดสวยครับ ผมว่าของแมสซี่มันได้ฟางสวยนะ มันก้อนบล็อกใหญ่ๆส่วนตัวผมชอบมากกว่าของคูโบต้านะ อันนี้โดยส่วนตัวนะเพราะว่าคูโบต้าก้อนมันเล็กครับ ก้อนมันเล็กแล้วมันเหมือนกับไม่ค่อยแน่น โอ้ยเชือกขาดแล้วนะ เชือกขาดบอลนะ พง นู่นเชือกขาดแล้ว เชือกขาด โอ้เชือกขาด เชือกขาดมันไม่เป็นไรบ่
ต่อใหม่
อันนี้มัน
ต่อตรงเจนู่น
อันนี้คืออะไรตัวเลี้ยวบ่
เวลาเราขับบนถนนเราก็เลื่อนมาข้างหน้า
อ๋อเราอยากให้มันเอียงไปทางไหนใช่ไหม
ลาดลาดต้องเอาไปตัวโดน
อ๋อถ้าเราไม่ล็อกนี่มันมันจะอยู่ อยู่แนวเดียวกับรถนี่บ่
มันเลื่อนตรงนี้เป็นแนวแนวมือแนว
อืม โอ้ผู้สาวมาช่วยนะ
เย็นนั่นสั่งลุย
เชเนนสั่งลุยมาลุยเองเลยวันนี้ โอ้เอาออกไม่ได้หรอก โอ้โหได้แล้วไป อืมเชือกมันขาดตัวประคอง ตัวบังคับเลี้ยวเปล่า ไม่แน่ใจนะ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเกษตรกรไทย ว่าใครซ่อมเป็นก็เหมาะแก่การซื้อมาซ่อมมา modify อยู่นะ ราคาประมาณหก หกหมื่นก็บอกตัวนี้หกหมื่น ใช้งานดีไม่แพ้เครื่องสองสามแสนหรอกครับ โอเคครับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องสจดัมซิ่งให้ด้วยครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ